อ่าตัวนี้เป็นรองเท้า Puma นะครับ รุ่น Suede XL นะครับ ก็คือหนังกลับนะครับ แล้วก็ ร่วมกับตัว BMW นะครับ BMW Motorsport นะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังกลับสีดำนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายแดงนะครับ นี่พื้นรองเท้าแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ จาก บริษัท Puma เลยนะครับนี่นะครับ ด้านหลังมีปั๊มโลโก้นะครับ BMW แล้วก็มีโลโก้ Puma ที่พื้นด้วยนะครับ จะออกทรงแนวสเก็ตนะครับ เชือกใหญ่นะ แล้วก็มีป้ายแท็กเป็นพวงกุญแจ Puma แบบนี้มาให้หนึ่งป้ายนะครับ แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยเขาจะแถมเชือกสีแดงนะครับ มาให้อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้รวมโค้ดส่วนลดแล้วไม่ถึงสองใบเทานะครับ กดได้เลยนะครับ ที่ร้านค้าออนไลน์ Shopee นะครับ กดไปเลยตามลิงก์นะครับ ขอบคุณครับ